เอาลง อึ๊บ ดูหน้าตาคุณกำภูดูหน้าตา
หวานหอมเนาะ
โอ้แม่พอแล้วแม่ แม่พอแล้วแม่ ซดน้ำแบบว่า เกลี้ยงถ้วยเลย
เสียดาย
โอ้โห คุณยายอร่อยใช่ไหม
อร่อยหวานหอมดี
โอ้มันนั่นแล้วนี่มันบอกว่ามันจะ
ป๊าดมันสุกคาเคียโอ้พ่อไปตัดทางโน้นผมรับอยู่ทางนี้ ไปเลยไปตัดต้นก่อนตัดต้นก่อน ไม้ตัดต้นก่อนห้วยว้าย พ่อใหญ่แหวง นั่น
ดูกล้วยนะคะสุกที เป็นเครืออย่างนี้เลย อือหือ เผื่อแผ่ นกหนูปูปีก
คุณจะเอากี่ลูก
จะทำกล้วยบวชชีเอาสัก10 ลูก
10 ลูก
จะช่วยเหรอโอ้ย
จะตัดให้
ทำไมเป็นคน มีน้ำใจอย่างเงี้ย
มีอยู่แล้วน้ำใจแต่ขาด
กะว่าจะทำเอง
น้ำใจนะมีแต่ขาดเงิน
ถ่ายเอง <laughs>
ยืมหน่อย
นี่เป็นน้ำว้านะคะ
บอกวิธีทำสิ
หมายถึง
ยังไง
กล้วยบวชชีเหรอ
ใช่
เขา
อันดับแรกทำยังไงครับ
บอกนึ่งก็ได้หรือไม่ก็ไปต้มเอายางมันออกนิดหน่อยแต่กล้วยมัน
กล้วยสุกแล้วยังต้องต้มเหรอ
เริ่มสุกแล้วแต่ว่าต้มนิดเดียวเองนะ ต้มเอาเปลือกเอายางออก หรือจะไม่ต้มก็ได้
กล้วยสุกงอมขนาดนี้แล้วต้องต้มไหม
ไม่งอมนะพี่ไม่งอมนะ เอาละเอาแค่นั้นแหละทำน้อยๆมันจะได้รู้สึกว่ามันอร่อยพอแล้ว
พอยังเฮ้ย
พอ
จริงเปล่า
จริงๆพอแล้ว
เดี๋ยวก็แย่งกันกิน
พอแล้วเอาแค่นี้แหละ
โอ้อันนี้เอาให้
อันนี้ ไปโดนไปไกลๆ
นกหนูปูปีกเดี๋ยวนกมันก็กิน
เหรอ เอาละแค่นี้แหละที่เหลือก็เอาไว้
เดี๋ยวแต่งให้มันสวยหน่อยมันไม่สวยมันขี้เหร่เผื่อมีแขกไปไทยมาเขาหยิบกินมันจะได้
เหรอ น่ากินอ่ะ
เวลา
ไม่ทันแล้วแหละ <laughs> เขารู้แล้วว่าเหลือนก
ต้มก่อนใช่ไหม
ต้มนิดเดียวต้มแบบว่า แล้วว่าสัก5 นาทีก็น่าจะพอเอายางมันออกหน่อยนึงให้มันนิ่มหน่อย ไปค่ะไปต้มน้ำ พอดีเลยวันนี้กล้วยจะเหน็บนะ อ้าวมา มาทำ อุ้ย
คุณใส่เสื้อผิดทางป่ะเนี่ย
อุ้ยตกใจจริงป่ะ
ไอ้ข้างนู้นมันอยู่ข้างหลังป่ะหรือข้างหน้า
อ๋อ มันเป็นดีไซน์
โอ้ เหรอ
<laughs> เดี๋ยววันนี้จะใช้น้ำตาลโตนดนะคะคุณกำภูขา หนึ่งกระปุก
ตาลตะโนดนี่ ไอ้ชมตะโนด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  อันนี้เราตักกินกาแฟไปบ้างแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
หอมมาก หนึ่งกระปุกแบบนี้นะคะ
หอม รับรองว่าเวลาทำขนมนี่ มันจะมีความหอมพวยพุ่งออกมาจากหม้อของท่านเลยนะฮะ
ใช่ไหม ขออนุญาตนะ ละลายในปากเลยอ่ะ
หอมใช่
มันละลายในปากไปเลยอ่ะ
เนี่ยมันจะหอม
อร่อย อ่ะแล้วก็เราขอบคุณพี่กำภูนะคะไป ฉีกใบเตยมาให้4 ใบเดี๋ยววันนี้จะ
ไปไกลมากเลยนะเนี่ยผมเดินทางไป3 วันกว่าจะได้ใบเตยกลับมาเนี่ย
ใช้น้ำกะทิ
ไม่ใช่อยู่หัวบันไดเราอันนี้น้ำกะทิใช่ไหม
ถ้วยหนึ่งค่ะ
ปึ๊บเกลือมียังเกลือ
เกลือขาดไม่ได้
ต้องไปนู่นสมุทรสาคร เพราะว่าบ้านของพี่ทำนาก็ต้องปลูกข้าวทุกมื้อ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวนะ นี่นะ
เคี่ยวน้ำกะทิใส่หม้อ
เดี๋ยวเอาน้ำใส่นิดนึง น้ำล้างถ้วยเนี่ยถ้วยกะทินะคะ ไฟอ่อนๆ ค่อยๆเคี่ยวไป เอาน้ำตาลลงเลยเนาะ
ใส่ไปเลยครับจะได้หอมครับ
อุ้ยทำไมคุณรู้อะคะ
โอ้ยใส่ที่หลังมันที่หอมสิครับ
ทำไมคุณรู้อะคะ
ใบเตยนี่เราเอากลิ่นนะฮะ
นะคะ
แต่น้ำตาลก็หอมอยู่แล้วนะหอมแบบน้ำตาลแต่ว่าใบเตยก็จะหอมแบบใบเตย
คุณชอบหวานไหม
ก็นิดนึงก็อร่อยนะ
เขาอะไม่ค่อยกินหวานนะเขาจะทำไม่ค่อยหวานมาก
ถ้าหวานก็ตักใส่น้อยๆหน่อยน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ สำหรับคนชอบ ไม่หวานมากคนชอบหวานก็ แต่มันก็ต้องถึงแหละต้องถึงเครื่องถึงอะไรนะฮะ
เกลือ1 ช้อนชาก่อนนะคะ ค่อยๆเคี่ยวไม่ให้กะทิเป็นฟองนะเดี๋ยวไม่งาม เจาะน้ำนิดนึงนะ
โอ้ยหอมออกมา หอมห่วยห่วย
เดี๋ยวเรามาชิมน้ำดูก่อนนะคะ
เท่านั้นแหละครับท่านผู้ชม
ว่าน้ำพอดีไหม อร่อยเวอร์วัง
ไปไหม
อร่อยมากอ่ะแต่ว่าดิฉันชอบตัดเค็มออกสักครึ่งช้อนชานะเกลืออีกสักครึ่งช้อนชานิดเดียว เอาละ ทีนี้ก็เอา กล้วยลงเลยนะจ๊ะ
คือเวลาตักเกลือนี่ครับหม้อมันเลยเหรอฮะคือสายตานี่ไปตัดแว่นประกอบรับสารภาพที่ไหนครับ
<laughs>
ฮะ
จ้า
หม้ออยู่โน้น
<laughs>
โอ้ยดูตักเกลือครับพี่น้องครับ โอ้ย
มาเอาลงมาเอาลง อึ๊บ ดูหน้าตาคุณกำภูดูหน้าตา น่ากินไหม นี่เห็นไหม ให้เขาร้อนอีกนิดเดียวก็ใช้ได้เลย
ในที่สุดก็ได้กินกล้วย
บวชชี
บวชชี
เดี๋ยวคุณยายกินข้าวเช้าเสร็จคุณยายก็จะได้ทานเลยนะคะ ตื่นแต่เช้ามานั่งชมวิวชมปลา
เดินไปนู่น เดินไปอ้อมไปปุ๊บไปสวน
เดินแล้ว
เดินแล้วกลับขึ้นมา
โอ้ได้หนึ่งรอบ
เดินหนึ่งรอบแต่ว่าไปยืนเบิ้ง สวนทางพุ่นเขาเฮ็ดสวนปลูก
เนี่ยไงเพิ่งทำกล้วยบวชชีเสร็จพ่อ ทำกล้วยบวชชีเพิ่งเสร็จไปหม้อหนึ่งเนี่ยรอตื่นให้กิน เอา
เอาแล้ว
คุณแม่ยังไม่ตื่น
กล้วยเชื่อยังไม่ทันได้ไปฟันเลย
กล้วยเกลือนู้นก็ยังไม่ได้ตัดเดี๋ยวตัดวันนี้
แน่มึงลูกนกอ่ะไปกิน
เหลือนกค่อยกินเราอ่ะ
ฮะ
กล้วยเยอะนะช่วงนี้เนาะ แล้วพี่ลานยังปลูกกล้วยริมไปทางนู้นอีก เดี๋ยวทำกับข้าวกันพ่อเดี๋ยวตัดกล้วย นกเอาไปกินหมดแล้วพี่ลินกล้วยอ่ะ กล้วยบวชชีเสร็จแล้วนะโอ้โห ใครกินก่อนได้กินใครไม่กินทีหลังไม่ได้กิน <laughs> ทำนิดเดียว เพราะว่าทำทุกครั้งมันเหลือก็เลยใช้กลเม็ดในการทำน้อยเลย ทำน้อยจะได้อร่อย นี่สูตรของเรา โอ้พ่อลูก
โอ้ยเดี๋ยวพ่อใหญ่แหวงจะลงไปข้างล่างเลยเหรอ ฮะ โอ้ยจ้องสิตัดตะกล้วยได้นี่ ตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละโอ้ ต้นนี้อ่ะ
โอ้มันนั่นแล้วนี่มันล้มมันจะ
ปาดมันสุกคาเคียโอ้ยพ่อไปตัดทางโน้นผมรับอยู่ทางนี้ ไปตัดต้นก่อนตัดต้นก่อน ไม้ตัดต้นก่อนห้วยโอ้ย พ่อใหญ่แหวง นั่น เฮ็ดผู้เดียวซ้ำ เขาให้ตัดต้นก่อนเราให้ตัดเคี้ยทีหลัง โอ้ยเนาะ
อย่าเถียงพ่อ
โอ้ย
พ่ออาบน้ำร้อนมาก่อน
เดี๋ยวไปตัดต้นแล้วทับตัวเองได้บาทสินี่
โอ้
แน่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 
จับพ่อจับพ่อ
โอ้ย
วางก่อนก็ได้กล้วยอ่ะ
มาผมตัดเองพ่อ ผมตัดเอง โอ้ยเนาะ แล้วจะทับต้นขาผมได้บาทที่นี่
นั่นห่วงขาไม่ได้ห่วงพ่อ ล้มแล้วล้มแล้วปึ้ง
เรียบร้อยต้นขาล้มเลย กล้วยมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ เครือนี้ไม่ใหญ่พ่อ โอ้ยสวนนู้นน่ะเครือใหญ่มากเลย ประมาณ20เครือมั้งรัชนี
เหรอตอนนี้เหรอ
ประมาณ20หวีอ่ะ
เราหาตลาดส่งดีกว่า
เอาอีกแล้ว โอ้เจ้าแม่ตลาดจริงวะ เนี่ยข่าแถวเนี้ยมาขุดไปกินบ้าง อุตส่าห์ปลูกไว้เต็ม เดี๋ยวมาขุดพออร่อยจะตาย
เอามาตำใส่อะไรดีอะ
ฮะ
ตำข่าเขาตำใส่อะไรไม่รู้นะ
มาพ่อเอามีดมาเดี๋ยวจะล้ม
เรียบร้อยไหนขอดูกล้วยหน่อย กี่หวีคะ
โอ้ 1 2 3 4
แค่เนี้ย
5 หวี
เอา
โอ้ย ไม่รู้นกหรือกระรอก
จัดไปแล้วนกเมื่อเช้าพ่อก็เห็นอยู่มันเป็นนก
เนี่ย นกใช่ไหม
ใช่ค่ะนกมาจิก
กินกันจนแบบว่า1 2 3 4 5 6 6 ลูก
ก็เหลือนกถึงได้กินนะพวกเราอะ ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกเยอะอยู่
เหลือนก
เหนื่อยไหมตา มาเหนื่อยใช่ไหมแต่เดินยังเหมือนเซเซนะ ทำไมเดินเซอ่ะพ่อ
เดินมันก็ คือคนตำสลุดนี่แหละเดินไปเดินมามันก็เซฟทางนั้นแน่เซฟทางนี้แน่ไปทางนั้น
รู้ตัวอยู่ใช่ไหมคะว่าตัวเองเซ
รู้ตัวอยู่มันลืมไว้
ก็ขึงมันไว้ว่างั้นเถอะ
มันเป็นไปเองมัน
มันเซเอง
ดูอ่ะนกกินไหม มันเศร้าก็บินเข้ามาหลายตัวแล้วไล่ออกไป
<laughs> อันนี้เตรียมเครื่องสำหรับทำเมนูอะไรคะ
หลนแหนมหมู ลองดูนะครับท่านผู้ชมครับ สไตล์กำภูอีกแล้วนะฮะ
แต่คุณกำภูก็ทำหลนอร่อย
ครับผมบ่คือไผ่แล้วครับใส่ไปเลยครับพี่น้อง ทำไปใส่ไปเลยครับ
ทำไมหม้อมันดำจัง ฮะ
เอานี่แสดงว่าหม้อมีประสบการณ์ไง ประสบการณ์การใช้งาน
จริงเหรอคะ
ไม่ใช่ว่าเป็นหม้อขาวๆไปซื้อมาจากร้านแล้วก็ไม่เคยทำแล้วบอกว่ามีประสบการณ์ เวลาเขาเช็คพ่อครัวว่าพร้อมไม่พร้อมเนี่ยเขาเช็คที่หม้อนะ
อ๋อเหรอ
นี่ใส่เข้าไปโหลดพี่น้อง
เพราะฉะนั้นหม้อดำนี่อย่าตีกันเด้อตี
หมอมีประสบการณ์ครับพี่น้อง
โอ
นี่
้
เดี๋ยวอันนี้
ค่ะตะไคร้ซอยอะค่ะใบมะกรูดฉีก
ง่ายๆ นี่ ขาได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะตะไคร้ได้แล้วขาดอะไรคะ
หอมแดง
อ๋อ อ่ะ
เมนูบ้านๆนะจ๊ะ นี่จ้ะ ใส่ไปโหลดจ้ะ ทุบเลยจ้ะ จ้ะ ใส่ไปโหลดจ้ะกระชายครับหั่นเฉียงๆก็ได้ครับ กินกระชายก็ดีนะอร่อยดีนะฮะนางเอกของเราครับ นั่นก็คือน้ำปลาร้าแม่ทองนาค
ปรุงเลยเหรอ
ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปเลย เบิดรถครับ
อุ้ย เท
ใส่ไปรถ แกะแหนมออกมายี 2-3 ก้อนก็ได้ครับแหนมเขาจะมีรสเปรี้ยวหน่อยเพราะฉะนั้นรสชาติที่ออกมาของหลนก็คือจะออก เปรี้ยวนิด เค็มหน่อย
หอมสมุนไพร
นะครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราชอบนะ เราชอบฝีมือการทำหลนแหนมของพี่นะไม่ได้กินนานแล้วนะเนี่ย น่าจะมี 5-6 เดือนน่ะ ลืมเมนูนี้ไปเลย
ใช้แหนมสัก3 ก้อนนะฮะ
<laughs> เอาขึ้นหน่อยแท้สิบญาติกันบ้านเนาะบัดนี้
นะอยากได้เยอะเหรอ
เอาแค่นั้นแหละเอาแค่นั้นแหละถ้วยเดียว
เอาสี่ก็ได้เอาสี่ก็ได้
พอ เอาไว้ทำอย่างอื่นไว้ทำอย่างอื่น พอละพอละพอละ
มันก็สีแสบอยู่เด้
<laughs> ให้มันแย่งกันไงเหมือนทำกล้วยบวชชีไงทำน้อยๆ
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวจะอร่อย
ของผมไม่ต้องน้อยของผมแบบว่าคือคุณภาพมันได้อยู่แล้ว
จริงเหรอ
คุณภาพมันได้อยู่แล้วครับพี่น้อง
ดูแหนมนะคะดูเนื้อแหนมนะคะ เนื้อแน่นๆ
ยีแหนมของเราให้มัน แตกเลยนะครับ
ทุกอย่างเปาะมะปะเหมาะเปาะมะคะดี
กะ โปปะโบบะเปิบปับเปิบเปิบเปิบปับปับปุ๊บปุ๊บปับมา
<laughs> เรียบร้อยยก
ยัง โอ้
<laughs> นึกว่าจบ
ยังไม่ได้ใส่พริกเลยพริกลูกโดดเลยนะจ๊ะเอาลูกโดด
อ๋อไม่โขกอ่ะพี่
ไม่ต้องโขกค่ะเดี๋ยวเผ็ด
อ๋อเออ
บางคนไม่กินเผ็ดเอา
อืม
ลูกโดดแล้วก็ลอยลงไป
เหรอ เดี๋ยวดูหน้าตา
บางคนอาจจะอยากกิน แบบไม่ต้องเผ็ดมากอะไรเงี้ยนะ
อืม อืม
ปั๊บคนที่ชอบกินเผ็ดก็ตักพริกไป
อืม
คนไม่กินเผ็ดก็ตามอัธยาศัยตักแหนมไปอันนี้เรียบร้อยครับรอรับประทานอย่างเดียวครับ
ตักแหนมไป โอ้โห
เนี่ยครับง่ายไหมฮะ
คือพี่ไม่ได้ปรุงอะไรเลยเหรอ
เดี๋ยว ก็ใส่เฉพาะน้ำปลาร้าเดี๋ยวผมขอชิมก่อน
น้ำตาลไหม โอเค พอดียัง
เฮ้ยอร่อย
บะเสือซิมน้ำนะ
แต่ว่าผมจะ เติมน้ำตาลไปสักนิดหนึ่งให้มันกลมกล่อมแต่น้ำตาลโตนดเรานี่แหละ
เราอยากรู้ว่าน้ำปลาร้าแม่ทองนาคทำหล่นโดยที่ไม่ปรุงอะไรเลยจะเป็น
อร่อยเลยนะ เห็นไหม
พอดีแล้ว ถ้าใส่น้ำตาลมันจะหวานไปปะ
คือไม่ต้องเลยนะ
อร่อยจริงๆแล้วก็รสชาติของแหนมก็พอดีพอดีเขาปิดไฟนะ
เดี๋ยว
หรือได้ยัง
จะไม่ต้องใส่นะ
อร่อยอ่ะ
น้ำตาลนะอร่อยแล้วไม่ต้องใส่นะ
เราว่าไม่ รู้ว่าไม่ต้องใส่อ่ะ
โอเค
อร่อยละ
เห็นไหมครับ
ปิดไฟนะ
ง่ายๆโอเค
เรียบร้อย
สรุป
อร่อยมากเดี๋ยวเจริญอาหารแน่นอน
หวานหอมเนาะ
โอ้โหแม่พอแล้วแม่ <laughs> แม่พอแล้วแม่ ซดน้ำแบบว่า เกลี้ยงถ้วยเลย
เสียดาย
โอ้โห คุณยาย อร่อยใช่ไหม
อร่อยหวานหอมดี
ไหนขอชิมฝีมือคุณรัชนีหน่อยสิ กล้วยบวชชี นานๆจะได้กิน ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า ไม่รู้ฟ้าจะถล่มดินจะทลายหรือเปล่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
กว่าจะได้
คุณยายทองนาคซดน้ำหมดโก๊กๆเลยนะ
เหรอ
ไม่เหลือแม้แต่หยดเดียว
เขาเกรงใจมั้ง
แกบอกแกเสียดาย
มันสิแสบบ่ล่ะเนี่ย
มันใช้น้ำตาลโตนดแท้ไง แกเสียดาย
อร่อยจริง คำแรกก็สุดยอด
หลงรักคนทำเลยนะคำแรก
พูดตายห่า
<laughs> หลงไหลในรสมือต้องตามหา ให้ทหารเอกออกตามหา
หลงไหลในน้ำตาลโตนดของเราเลย
<laughs> โอ้โห
จริงๆไม่เกี่ยวหรอกครับถ้าน้ำตาลดี
ไม่เกี่ยวกับคนทำเหรอ
นะกล้วยดีกล้วยสวนเราด้วย
อืม
กล้วยก็กล้วยสวนเราน้ำตาลก็น้ำตาลเรา
อืม
ผู้ใดเฮ็ดก็แซ่บ ผู้ใดเฮ็ดก็แซ่บ
เว้าจังสี่ได้กินเทื่อเดียวล่ะเด้อเที่ยวหน้าก็เฮ็ดเองเด้อ
เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกจอยจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับผู้กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้บ่มีคู่ใจยามสายฝนริน บ่มีคู่ใจ ยามสายฝน ริน ฝนสาฟ้าก็ใสแจ้ง หอมดอกผักกะแยงหินหิน